แล้วก็105 บาทนะครับ ขายปลีก120นะครับ
สุกครับเนี่ย
อันนี้เป็นร้านของลุงณัฐวุฒินะครับ
ครับผม
ลุงขอเบอร์โทรนิดนึง
08852
ครับสวัสดีครับ วันนี้ผมพาทุกท่านมาอยู่ที่วัดศรีเมืองใหม่นะครับวัดศรีเมืองพูดผิดวัดศรีเมืองนะครับจังหวัดจันทบุรีนะครับมาดูวันนี้มีทุเรียนเข้ามาจำนวนมากเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูร้านต่างๆแล้วก็ผลไม้ต่างๆนะครับตอนนี้เยอะมากๆเลยฝากติดตามด้วยนะครับ
ลดให้ก็ได้ครับ
ตอนนี้เริ่มมีของนะครับเริ่มมีของสำหรับ
เอาอะไรดีครับดูได้นะครับ
ที่หน้า
ได้ชะนีนะชะนีเราเยอะนะ
วัดศรีเมืองนะครับสำหรับใครที่จะเข้ามานะครับตอนนี้มีของแล้วนะครับ
ดูเลยลดได้นะ แต่มันต้องตัด
ผมได้ดูเนื้อด้วยนะครับใครที่จะซื้อร้านนี้นะครับในราคาปลีกก็จะมีการเฉือนเนื้อให้ดูก่อนนะครับแล้วก็ สามารถที่จะดูได้แล้วก็ พูดคุยกับพ่อค้าสำหรับใครที่จะซื้อในราคาส่งนะครับก็คุยกันนะครับราคา150นะครับ ยกเข่งนะครับก็สามารถคุยกับลุงได้นะครับที่ วัดศรีเมืองครับจังหวัดจันทบุรีนะครับผม ร้านนี้จะอยู่หน้าปั๊มปตท.นะครับ มีพันอะไรบ้างนะพันก้านยาวใช่ไหมแล้วก็พวงมณี
มี ทองไม่มีนกจีบฮะดูได้ฮะซื้อได้ไม่ซื้อก็ไม่เป็นไรฮะ
นกหยิบนะครับ มาดูได้ไม่ซื้อไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็หมอนทองกระดุมทองนะครับเห็นติดราคาไว้เนี่ยนะครับ ร้อย อยู่ที่90 บาทนะครับผมนะฮะ
เดี๋ยวเลือก
ขายปลีกนะครับพวงมณีก็อยู่ที่150นะฮะ แล้วก็ นกหยิบสุกอยู่ที่160นะครับผม วันนี้คนมามุงที่ร้านนี้เยอะมากนะครับร้านคุณลุงณัฐวุฒินะ กระดุมทองอยู่ที่90ครับชอบอันไหนก็หยิบ กันได้เลยนะครับตามใจชอบมี เคาะให้ฟังแล้วก็มี มีดกรีดให้พร้อมนะครับ
เอาเนี่ยกี่ลูกเนี่ย5นะ แป๊บเดียวก็มี เอาสุกกี่ลูกฮะ เอาสุกกี่ลูก เอาสุกกี่ลูกฮะ
ลุงขายส่งตอนเนี่ย
ขายส่งด้วย
ส่ง
เอาอะไรอ่ะชะนีก็มีหมอนก็มีหมดทุกอย่าง ดูเนื้อครับ เอากี่ลูกนะเอาสุกอย่างเดียวอ่ะ หนูเนื้อ
ส่งกิโลขึ้นนะลุง
ไหน
ส่งกิโลขึ้นอ่ะ
อะไรอะหมายถึงอะไรอะ
หมอน
หมอน2 กิโลครึ่งอะนะ หมอน2 กิโลครึ่งอะผมมีเป็นตันเลยต้องรอเดี๋ยวได้ไหม
มีเป็นตัน
เฮียจะด่วนไหม
ยังไม่ด่วน
ถ้ายังไม่ด่วนนะโอเคถ้า สี่นะ เอานี้ไปลูกสวย
ยังไม่แก่
แก่ฮะแต่ว่ามันไม่ทันนะคุณไม่ทันแน่ เพราะต้องจองกันเลย
โอ้โห
ต้องจองกันเลยไม่พอขายเนี่ยหมอนเนื้อเลย
เนื้อสวยเนื้อสวยนะครับ
หน้าเปิดดูเห็นไหมนะหมอนมันก็แก่
ร้านนี้โอเคเลยนะ
ใช่ฮะถ้าแก่งักๆเลยก็มีแบบผมนะแก่งั้น
อันนี้จะอยู่หน้าปั๊มปตท.นะครับหน้าวัดศรีเมือง
ใช่ใช่ เนี่ยสุกครับเนี่ย
อันนี้เป็นร้านของลุงณัฐวุฒินะครับ
ครับผม
ลุงขอเบอร์โทรนิดนึง
0885219955 ครับ
ครับผมอันนี้เป็นเบอร์โทรนะครับสามารถติดต่อลุงได้เลยนะครับคุณลุงณัฐวุฒินะครับผมเดี๋ยวผมไปดูข้างในวัดก่อนนะครับขอบคุณลุงณัฐวุฒิมากเลยนะครับผมสามารถติดต่อลุงได้เลยนะครับเฮงๆรวยครับป้าครับ
ขอบคุณนะครับสวัสดี ได้ อันนี้แก่จัดนะรับรอง
นอกจากจะเป็นร้านของ ลุงณัฐวุฒิแล้วนะครับยังมีผลไม้อื่นๆอีกเช่นมะขามนะครับแล้วก็ส้มไม่ว่าจะเป็นกล้วยนะครับลิ้นจี่ ส้มโอเองนะครับนะ ที่เห็นนะครับก็จะมีร้านยังไม่มากเท่าไหร่นะครับตรงนี้เป็นจุดหน้าวัดศรีเมืองใหม่แล้วก็ จุดหน้าปั๊มปตท.นะครับตรงนี้ก็จะมี ทุเรียนนะครับมีผลไม้อื่นๆขายนะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านเข้าไปดูที่วัดด้วยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสับปะรดนะครับสับปะรดโอ้มะไฟมะไฟ ครับ สวัสดีเจ๊นี่มะไฟหรืออะไรอ่ะ
น้องควายจ้า
ขายยังไงอะเนี่ย
หนูมาซื้อค่ะหนูไม่ได้ขาย
อ๋อมาซื้อเหรอ <laughs> เขาขายกันยังไงครับป้า เข่งหนึ่งเนี่ยตอนนี้ส่งโลเท่าไหร่
ดูแล้วหนูก็กำลังส่งราคาแล้ว
อ๋อ อุ้ยมะไฟก็เริ่มออกแล้ว เฮียขายยังไงเนี่ย ขายกันยังไงอ่ะมะไฟที่นี่
ไม่รู้เลยผมมีอยู่ต้นเดียวผมเก็บมา
มีอยู่ต้นเดียวได้โลเท่าไหร่ได้โลเท่าไหร่เขาซื้อ
ก็ให้
เขาเรียกพันธุ์อะไรนะเนี่ยลุง
สบายมาเลย
สวายมาเลย
สบายมาเลย
สบาย
ลุงเอามาขายเขาให้โลเท่าไหร่อ่ะ
20 บาทว่ะ
20 บาทโอ้มะไฟ <laughs> อ้าว เฮงเฮงครับเฮงเฮง ก็จะมี ชะนีนะฮะชะนีก็อยู่ที่85 90แล้วก็105 บาทนะครับ
โลเท่าไหร่
จะนีมันต้องกินนิ่มมาจากนิ่มถึงจะอร่อยมันกินแข็งเหมือนหมอนไม่ได้ สุกละกำลังได้เลยนะ
เอากี่ลูก
โลเท่าไหร่120จ้ะขายปลีก120 บาท
ขายปลีก120
มีกี่ลูกถ้าหนูจดหมายเลขบัญชีปั๊มมาให้แล้วจ้ะ
นะครับเบอร์โทร061นะครับ637 4868นะครับผลไม้ตามฤดูกาลนะครับปุ๋ยหลุยนะครับผมลองสอบถามเข้ามาดูนะครับวันนี้ผมเองเดินทางมาที่นี่นะครับแล้วเดี๋ยวจะไปอีกที่หนึ่งนะครับไปสำรวจราคาให้ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ยุทธพงศ์ด้วยนะครับ
เอาที่แบบว่าไม่เละมากนะ
เจ๊ผมถามหน่อยที่นี่เปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงอะครับ
เปิดตั้งประมาณ6 โมงอะจ้ะพอมืดๆหน่อยก็หมดคนแล้วจ้ะ
6 โมง อ๋อนะครับเบอร์โทรเบอร์นี้เลยนะครับโทรมาสอบถามได้นะครับ
จ้าจ้า จ้ะ
อันนี้ขายอย่างเดียวหรือรับซื้อด้วยครับ
ซื้อด้วยขายด้วยจ้ะ
ซื้อด้วยนะครับ
จ้ะ
ก็ซื้อตามสวนอย่างเงี้ยนะครับ
ใช่จ้ะซื้อชาวสวนแล้วเราก็มาลงขายอย่างเงี้ยจ้ะซื้อมาขายไป
อ๋อ ตอนนี้ ABC เนี่ยหมอนทองเจ๊รับซื้ออยู่เท่าไหร่
สวยมากสวยมากเบอร์กล่องอะเขาจะไปลงกล่องกันนะจ๊ะเบอร์สวยเราขายจะตกไซส์อะไรเงี้ยจ้ะ
อ๋อไปลงกล่อง อ๋อตกไซส์รับอยู่เท่าไหร่ครับ
ตกไซส์ตอนนี้หมอนอยู่ประมาณ104 105จ้ะ
อ๋อ
ถ้าเบอร์เล็กอันนี้ก็เอามา125แล้วส่งอยู่หน้าร้าน135
โอ้โอเคนะครับผม
จ้าจ้าพี่
พอ
ตอนนี้ยังแพงอยู่
ตอนนี้ยังแพงอยู่นะครับอันนี้จะหมดโอ้คงอีกยาวอยู่หลายเดือนอยู่นะครับ
จ้ะเพิ่งออก แต่ว่าตอนนี้ที่ถูกก็มีที่นะจ๊ะ จ้ะ
กระดุมแล้วก็ชะนีนะครับ
แล้วก็พวงมณี
พวงมณี
จ้ะ ตอนนี้หมอนมันก็ใช้ได้แต่ยังไม่แจ๊ดเหมือนตอนหน้ามัน
ครับผม ลูกค้าเยอะนะครับเข้ามาทำเลสวยนะครับขอบคุณมากครับเจ๊ครับ
จ้าจ้าพี่
นะครับใครสนใจก็ ติดต่อมาได้เลยนะครับผมนะฮะก็
10 โลจ้ะ
พอ ลูกค้าก็เริ่มเข้าร้านนะครับพี่ชายค้าขายร่ำรวยนะครับครับผมครับผม นะครับ อ่ะโอเคนะครับผมแล้วเดี๋ยวไปดู ที่ค้ากันต่อนะครับวันนี้จะเดินทางหลายที่นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับผม
ไม่ดื้อแล้วถ้ามีโทรศัพท์ไม่ดื้อ
นี่ขายยังไงอ่ะ ขายหมดแล้วเหรอโอ้โห เอาเสร็จเลยค่ะ โอ้ยขายดีขายดีนะครับมีคนมาเหมาไปเลย เดี๋ยวสำหรับใครที่จะเดินทางมาที่นี่นะครับต้องปฏิบัติตาม กฎ ของที่นี่นะครับซึ่งมีระเบียบด้วยนะครับผมเดี๋ยวเชิญแนะนำนิดนึงครับ
คือช่วงแรกวัดศรีเมืองอ่ะได้มีทำการค้าขาย ของจากชาวสวนผลไม้จังหวัดจันทบุรี แต่ พอช่วงโควิดเกิดขึ้น แบบว่าผู้คน หลากหลายเนี่ยมันทำให้ติดโควิดง่าย ก็จะเดือดร้อนถึงพระสงฆ์
อืมครับผม
ก็เลยต้องตั้งมาตรการให้ไม่ค้าในวัด
อ๋อ
เพราะว่าพระสงฆ์หาที่รักษาลำบาก
ครับผมครับผม
ไม่เหมือนคนธรรมดาที่จะไปรักษาตรงไหนก็ได้
ครับ อ๋อครับ
อันนี้คือข้อดีสำหรับพระสงฆ์
คือข้อดี ดีมากเลยครับ
แล้วเราพวกเราก็ไม่บาปด้วย
ช่วยกันครับช่วยกันนะครับนี่คือเป็นการปฏิบัติที่ถูกต้องนะครับตามระเบียบของโควิดนะครับเพื่อเป็นการป้องกันนะครับช่วยจริงๆแล้ว
ช่วยกันโอเค
ก็จะไม่เปิดให้บริการแต่ด้วยความเดือดร้อนของพี่น้องชาวสวนเองนะครับก็มีการช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับผมขอบพระคุณมากนะครับคุณ
จ้ะ ใช่ต้องเปิดให้จ้ะ แล้ว พอในวัดไม่ให้เปิด พวกเราก็ไปขายแถวหน้าปั๊มริมถนนฟุตบาท
ครับ
โดยที่ ท่านเทศบาลท่าโขง ใจดีเป็นคนอนุญาตให้ขายริมถนนเหลือคนสวนคือมีที่ระบายของออกไป
ได้ครับ
โดยที่ขายตั้งแต่สะพานลอยไปยันหน้าเทศบาลเลย
<laughs> ครับผม
แต่เป็นช่วงจังหวะที่ผลไม้น้อยก็เลยมีแม่ค้าน้อยจะมีแค่แถวสะพานลอยมาถึงปั๊มตรงเนี้ย
ดี อ๋อครับผมหน้าปตท.
ตรงแค่หน้าวัดนี่เอง
นะครับโอ้โหสุดดีมากเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นการส่งออกก็ดีนะครับเป็นการระบายช่วยในเรื่องของการระบายผลไม้นะครับในปี 2565 นี้ขอบคุณมากนะครับผม
ซึ่งทางเทศบาลนี่ดีมากอำนวยความสะดวกให้กับแม่ค้า
อ๋ อดี
คนสวนหรืออะไรก็แล้วแต่ให้ลงตัวได้ดีโอเคเลยค่ะ
ครับผมวันนี้ดีใจมากเลยนะครับ
ต้องขอชมเชยท่านด้วย
โอเคชมเชยผู้หลักผู้ใหญ่นะครับทุกท่านเลยนะครับที่
ที่อยู่ในเขตเนี่ย
อยู่ในเขตนะครับวัดศรีเมืองใหม่นะครับผมขอบคุณมากเลยนะครับผมขอให้ทุกท่านที่นี่ค้าขายร่ำรวยนะครับผม
ได้
yutthapong Chanal พาทุกท่านมาที่นี่นะครับเพื่อที่จะมาดูผลไม้นะครับว่าที่นี่เนี่ยเริ่มมีการค้าขายกันแล้วนะครับผมใครที่สนใจเดินทางมานะครับก็สวมหน้ากากให้ดีนะครับดูแลตัวเองนะครับช่วยกันด้วยความห่วงใยนะครับจากทางเทศบาลเองนะครับผมขอบคุณนะครับวันนี้ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับไว้เป็นกำลังใจให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวสวนต่อไปนะครับ
สวนต่อ
แล้วก็พ่อแม่พี่น้องพ่อค้าแม่ค้าเองนะครับขอให้ทุกท่านค้าขายร่ำรวยนะครับอย่าเจ็บอย่าจนดูแลตัวเองครับวันนี้สวัสดีครับ